ยายกินข้าวง่าย หมกกบ ส้มปลาน้อย ปิ้งลาบปลาตอง พอดผักเรา ผักชีผักหอมป้อมผักบักถั่ว ลวกดอกแคก็มีหน่อไม้แล้วก็มีกล้วยมีมันแก้วปิ้ง ผักกับผักชีผักหอมป้อมเจ้าของก็ปลูกเองบักถั่วก็ปลูกเองถั่วก็งามงามเนาะบักยาวพุ่น แซ่บบ่ยาย
แซ่บ มาเด้อมากินข้าวนำยายเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งกล้องได้ไหมล่ะ แนวกินแล้วก็มีแต่แนวเป็นแซ่บๆ ปิ้งลาบปลาตอง มื้อนี้เพิ่นปิ้งมาหมดบ่มีอันนั่นคันห่าลางเที่ยก็มีลาบเหนียวก็ให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินได้เพิ่นแซ่บเพิ่นมักลาบเหนียวยาย อันนี้เขาเจ้าปิ้งมาซื้อเอา กินผักน้ำบักถั่วบักผักชีผักหอมป้อมพู้นน่ะ ถั่วก็งามงามหน่วยใหญ่ใหญ่ บ่ทันได้เป็นหลายเราก็เริ่มเป็นหมากบักถั่ว